ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผม โดยได้รับข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผมประจำวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือเพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับภาคเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-22 ภาคเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 19-21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการรายงานสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผม ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 16.0 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 8.5 องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 19.0 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9.0 องศาเซลเซียสนะครับผม สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 20.5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9.8 องศาเซลเซียสพระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 18.5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9.2 องศาเซลเซียสนะครับผมสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวานนี้ของทางภาคเหนือต่ำสุดอยู่ที่ 8.0 องศาเซลเซียสที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดของเมื่อวานนี้อยู่ที่ 32.0 องศาเซลเซียสอยู่ที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเมื่อวานนี้ ภาคเหนือค่อนข้างที่จะมีอากาศค่อนข้าง เพิ่มมากขึ้นนะครับอุณหภูมิเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบรายวันของทั้ง 15 จังหวัดทุกอำเภอของทางภาคเหนือกันครับผมสำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดลำพูนนะครับพ่อแม่พี่น้อง พระธาตุเด่นพระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดีประเพณีงาม จามเทวีศรีหิริปุญชัยนะครับผมพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาทิตย์ที่1ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทุกอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดที่20องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่11องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายอาทิตย์ที่1ธันวาคมอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับผมทุกอำเภอของจังหวัดเชียงรายทั่วทั้งจังหวัดไม่มีคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29ต่ำสุดอยู่ที่17องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่11องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมอาทิตย์ที่1ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่8องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผมอาทิตย์ที่1ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำพูนวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางอาทิตย์ที่1ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทั่วทั้งจังหวัดลำปางทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแพร่วันนี้ก็ไม่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดน่าน คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผม อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม จังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้อง อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดตากวันนี้คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั่วทั้งจังหวัดคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม วันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชรทุกอำเภอ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดของทางยอดดอยของกำแพงเพชรวันนี้ไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผมอาทิตย์ที่1ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่21องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันอาทิตย์ที่1ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับช่วงนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผมอาทิตย์ที่1ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็ทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยทุกอำเภอนะครับผมคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่15องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับอาทิตย์ที่1ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสทั่วทั้งจังหวัดของจังหวัดพิษณุโลกทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมของทางภาคเหนือก็พอสรุปได้ว่าทุกจังหวัดของทางภาคเหนือไม่มีฝนนะครับวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศเย็นและก็มีหมอกในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกับผมและทีมงานก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม